วันนี้พามาดูฝูงลิงที่เขาใหญ่ ดูซะก่อนน้องไม่ยอมหลบนะ ไม่ยอมหลบเลย เขาก็เปิดไฟกระพริบไล่ น้องต้องหลบพอรถเข้ามา เขาดูเป็นจ่าฝูงนะนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ เขาไม่ยอมนะ เพราะว่าเป็นบ้านเขา ทุกคนก็แบบต้องระวังด้วยนะ ขับรถอ่ะ น้องนั่งไว้นิ่งเลยตอนแรกแบบ เออ ไม่อยากไปไหนเลย ออกมาหาช่วงอาหารเย็น อันนี้ประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ เราก็แบบเต็มถนนเลยอ่ะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ นั่งกันไว้แบบสบายใจเลย เขาก็คงไม่นึกว่าแบบไม่น่ามีรถผ่านแล้ว ดูนั่งไว้กับลูกน้อยกรอยใจ เพื่อนๆดู เพื่อนๆดู เห็นไหม มีมาแบบเนี่ยแม่ลูกสองลูกสาม ไปคุณแม่เรียกแล้ว ไปกินข้าวเย็นกันได้แล้วเด็กๆ น้องก็มาแบบนั่งตรงนู้นตรงนี้ลงมาจากต้นไม้อยู่บนป้ายบ้างละ หน้าตาบ้องแบ้วบ้างละ คนแดงนะตัวเนี้ย น้องก็เดินกันงุ้งนิ้งงุ้งนิ้งวุ่นวาย เราก็ต้องระวังนะคะ ขับรถบนเขาใหญ่เนี่ย เขาจะมีแบบถึงเวลาที่แบบกลุ่มสัตว์ออกมาหากินน่ะ เขาเป็นสัตว์ป่า เรามาใช้ทางที่บ้านเขา เราก็ต้องรักษาระยะห่าง อย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปให้อาหารเขา แล้วก็ระวังความปลอดภัยของเราและเขา ระยะห่างให้ดีนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนด้วย
ไปแล้วขับเร็วจัง ดูที่น้องลง